สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับ เต้มอเตอร์รถมือสองของคนมีสไตล์ครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถวินเทจรถคลาสสิกทุกรุ่นนะครับ ทั้งเก่าทั้งใหม่รับหมดครับ มอไซค์รถยนต์มีอะไรก็ส่งมา นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันเลยวันนี้สาย VOLKSWAGEN รถแคมป์ห้ามพลาดเลยครับ ใครได้ไปคุ้มแน่นอนกับเจ้า VOLKSWAGEN T3 ครับ Transport นะครับผมบอกเลยคันนี้ใครได้ไปคุ้มอ่ะ อันเนี้ยอ่ะเนี่ยเฉพาะตัว เขาเรียกอะไรนะ เต็นท์หลังคาเนี่ยของแต่งเนี่ยครับ เฉพาะเต็นท์เนี่ย40,000แล้ว คันนี้ยกเครื่องยกเกียร์มาแล้วนะครับ รถพร้อมใช้ครับ Transporter เครื่องเป็นเครื่อง Subaru ej20 ครับ เกียร์ auto วิ่งดีเลยครับ ใส่กล่องคันเร่งใส่คันเร่งไฟฟ้าด้วย คุ้มๆ เฉพาะค่าเครื่องที่วางไปนะครับ ค่าเครื่องก็ทำไปประมาณ140,000 150,000แล้วนะ หม้อน้ำอลูมิเนียมแล้ววิ่งทางไกลสบายครับ ระบบแอร์เย็น ล้อแม็กตรงรุ่นครับ ขอบ 14 ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะ ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่เลย เดี๋ยวให้ดู ภายใน โดยสาร เดิมๆครับ clean ถาดวางแก้วถาดหลุมแต่งนะครับ แอร์เย็นครับ เกียร์ auto คุ้มๆเลยครับคันนี้ เดี๋ยวให้มาดูภายในผู้โดยสารใครจะซื้อไปทำรถแคมป์ต่อหรือว่า จะ เอาไปแต่ง ทำทรงอื่นก็ได้นะครับ นี่ครับภายในกว้าง เวปป้านี่ขึ้นได้สบายเลยนะ ขึ้นด้านกว้าง ขึ้นด้านขวางครับ อันนี้เบาะ นี่จะเป็นชุดไม้นะครับ ชุดไม้สำหรับเต็นท์อันนี้ ใครหารถ เล่นคันนี้คุ้มๆเลยครับ ล็อก ฟึบ เครื่องดีเกียร์ดีครับ รถพร้อมใช้ เกจความเร็วใช้งานได้ปกติ เกจความร้อน ต่อแยกขึ้นมาครับ มีวัดโวลต์แบต เกจน้ำมันก็ใช้ได้ปกติครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่อง เดินเบานิ่งๆครับ เครื่องดีครับ ดีแน่นอนครับ เพราะเพิ่งยกมา ยกฮอตไป หมดไปต้องเยอะ ราคาขายนี่ ใครหารถอะผมว่าคุ้ม ถ้าซื้อไปรถธรรมดาหรือรถเดิมๆที่ไปปั้นเองนะ โดนยับครับคันนี้ เหลือแค่ หรือใครซื้อแล้วเปิดโปรเจกต์สั่งทำสีสั่งแต่งกับผมก็ได้นะ อันนี้เหลือแค่เก็บทรงเก็บสีหรือจัดแต่งตามสไตล์เราก็จบแล้ว หรือว่าจะซื้อไปแล้วใช้แบบนี้ก่อนเอาไว้ขายของหรือว่าใช้ทำอะไรก็ได้นะ เพราะรถมันผมวิ่งขับปกติเลยวิ่งดีด้วย รถสวยๆครับ มีน้อยแล้วสำหรับเจ้ารุ่นนี้ ราคานี้ด้วยห้ามพลาดเลย เครื่องเอาเป็นว่าเฉพาะค่าเครื่องกับค่าแหลกหลังคาไอ้ผ้าเต็นท์เนี่ย ก็ปาไปเกือบ200,000แล้ว200,000แล้วอะยังไม่รวมอื่นๆอีก ฝากไว้พิจารณาด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ